สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่วันอาทิตย์สีแดงวันนี้ 9 แล้วนะคะ วันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2567 ค่ะแม้ว่าจะเป็นวันหยุดแต่ติดตามข่าวสารเข้มข้นได้ทุกวันแน่นอนนะคะวันนี้เราจะเริ่มต้นบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าเสาร์อาทิตย์ในช่วงหลังจบทุบโต๊ะข่าว
อืม ครับ
ได้ติดตาม Club Friday กันหรือเปล่าคะ กำลังเข้มข้นสนุกเลยนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคืนวันวาเลนไทน์ค่ะ น้องขวัญอุสามณีนะคะ คุณไม้วริศแล้วก็คุณเชอร์เบล
อืม
ลันลลินค่ะ คุณผู้ชมมันมีความเข้มข้นสุดๆเลยนะคะ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ ฝากติดตามด้วยทุกวันเสาร์อาทิตย์หลังจบทุบโต๊ะข่าวตอน 3:45 นะคะ ส่วนวันนี้หลังจบรายการข่าวเราเลยคุณผู้ชมเช้านี้ไม่ต้องรอเลยค่ะ จบรายการข่าวอรุณอมรินทร์ชีพจรลงพุงเข้าไป X กันกับจานเด็ดคนดัง อุ๊ย พี่แจ็คเดอะโกส
อืม
ปกติเขาเล่าแต่เรื่องผี วันนี้เขาจะพาไปดูเรื่องกินกันบ้าง เอ๊ะ และผู้ชายที่เป็นเซียนด้านการเล่าเรื่องผีเนี่ยคุณผู้ชม เขาจะกินอร่อยแค่ไหนนะคะ มารอติดตามได้เลย ชีพจรลงพุงวันนี้หลังจบรายการของเรา 9 โมงตรงค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่อยากจะเอามาอวดกันเลยค่ะสำหรับอมรินทร์ทีวีเราได้รับรางวัลอันทรงคุณค่า ภายในการประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 38 นะคะ นี่พี่ป๊อกมาพร้อมกันกับสามีสวยมาก เป็นผู้หญิงที่เราเห็นทุกครั้ง คุณผู้ชมทั่วประเทศ แล้วก็รางวัลอันทรงคุณค่านี้อมรินทร์ทีวีของเราสัญญานะคะว่าจะผลิตคอนเทนต์คุณภาพ
อืม
ละคร รายการข่าวอันดับหนึ่งของประเทศต่อไปเรื่อยๆ เพื่อคุณผู้ชมของเราค่ะ
ครับ
ค่ะมาดูเรื่องราววุ่นวุ่นมึนมึนงงงกันหน่อยระหว่างตำรวจปะทะกับประชาชน คือในเหตุการณ์ครั้งนี้นะ มีทั้งผู้ชาย ผู้หญิงเด็กก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย เริ่มแรกเนี่ยมีวัยรุ่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา แล้วตำรวจสายตรวจสองนายขับตามมาจะยึดรถเขาเพราะว่ารถมันแต่งซิ่ง แต่ชาวบ้านเขาเข้าไปห้ามเอาไว้ค่ะ หลังจากนั้นมีเรื่องมีราวกันตำรวจรัวปืนสนั่นเลยค่ะ
ของสวนสัตว์ทันที เพราะว่าหลังจากที่ยีราฟงับร่างหนูน้อยชูขึ้นไปสวนสัตว์ออกกฎใหม่ห้ามนั่งท้ายกระบะครับ
ทำไงอ่ะ เอ
อ้าว
ก็เพื่อความปลอดภัยคือเหตุการณ์นี้น้องโชค้ดีที่ว่าร่วงตกลงมาแล้วคุณแม่รับเอาไว้
า โอ้เอ ย
ค่ะ
เพราะถ้ายีราฟงับออกไปแล้วไปปล่อยนอกรถน่ะ จะความสูงอย่างน้อย2 เมตรนะ
สวนสัตว์เขาก็ชดใช้ไม่ไหวเหมือนกันน่ะ
ใช่เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยนะครับอนาคตจริงๆตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วสวนสัตว์ออกกฎใหม่ทันทีนะครับคุณผู้ชมก็ยังขับรถเข้าไปได้ตามปกติเปิดกระจกให้อาหารน้องได้ตามปกติแต่ว่านักท่องเที่ยวทุกคนต้องอยู่ภายในรถจะไม่มีการออกมาบริเวณท้ายกระบะอีกเด็ดขาดครับ
ค่ะ แต่ว่าต้องอยู่ข้างใน ถ้าคุณผู้ชมอยากได้บรรยากาศแบบนี้บ้านเรามีนะสวนสัตว์ที่กาญจนบุรีอ่ะพี่กิ้งอยากไปมาก
เป็นซาฟารีเหมือนกัน
ใช
ใช่ที่ยี่ราฟเขาแบบว่าโผล่หัวเข้ามา
บีเคยไป
แต่อันนั้น
โอ้สนุกไหมน้องบี
สนุก
คือเราอยู่
ชอบยีราฟไง
ในรถซาฟารีใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
มันยังปิดหลังคาไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ายีราฟเขาโผล่มางับผิดปุ๊บเนี่ยเขาหัวเขาก็จะติดเพดานรถ
เขาก็เอาเราไปไม่ได้ อีกที่หนึ่งก็คือสวนสัตว์เขาเขียวคุณผู้ชมถ้าเป็นที่เขาเขียวเนี่ยตรงจุดที่เขาจะให้เราซื้ออาหารอ่ะ
ใช่ จะเป็นแท่นสูงเท่ากับหัวยีราฟเลย
แล้วเขาจะมีให้เราลูบด้วยนะว่าลิ้นยีราฟมันสากแค่ไหน
ใช่
โอ้พี่กิ้งแบบอยากลองจับของจริงดูเลยนะคะนี่แหละก็เป็นสวนสัตว์บรรยากาศที่เอามาฝากกันยามเช้านะคุณผู้ชมเผื่อวันอาทิตย์วันนี้คุณพ่อคุณแม่บางคนพาน้องๆไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาบ้านเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าพอโตขึ้นมาหน่อยสวนสัตว์นะไม่อยากไปแล้วสวนสาธารณะค่ะพี่บอลไม่ได้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจตีกันได้ไม่เลือกสถานที่จริงๆ
ทำไมฮะ เอา
ทำไมล่ะหนูทำไมในถังฟ้าลูก เอา ไม่เคลี้ยงไม่
เพราะแอฟใส่ใจตัวเอง แอฟเลือกแบรนด์รังนกแท้ ที่มีนานะและซิงค์สังกะสีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ใส่ใจตัวเองทุกวัน ดื่มแบรนด์รังนกแท้
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งที่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม Clear Men สูตรใหม่ พลังช่วยขจัดรังแคขั้นสุดพร้อม Power Factor สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแคด้วย Clear Men สูตรใหม่
ชมเสริมโภชนาการที่ดีให้เขา ชมเลือกเอนฟาสูตรที่ใช่เสริมให้เขา เพราะเด็กแต่ละคนชอบต่างกัน ใหม่ e n f a Grow A+ My Grow C Bio นมสูตรเฉพาะที่แม่อย่างชมมั่นใจ เลือกเอนฟาสูตรที่ใช่ อยากผิวดูใสเห็นผลจริง ลองวาสลีนกลูต้าไฮยาผสานกลูต้าโกลและไฮยาลูรอน boost ผิวดูใสเหนือกว่าวิตามินซี10 เท่า ผิวดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน 5 วัน ผิวดูใสออร่า ต้องวาสลีนกลูต้าท้าลอง
หอมจังจัดซะหน่อย
ใครก็ติดใจความหอมแบบธรรมชาติ Riz Excel Signature Peony Love ด้วย Smart Enzyme ช่วยกำจัดคราบหนัก พร้อม Essential Oil เข้มข้น หอมหรูได้นาน 4 สัปดาห์ ใหม่ Riz Excel Signature Peony Love
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า HiQ 1 Plus Super Gold
6:26 นาทีค่ะคุณผู้ชมวัยรุ่นไทยนี่ไม่พักจริงๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดก็ตามส่วนใหญ่เวลาเห็นตีกันนะมักจะเป็นคู่อริต่างสถาบันต่างหมู่บ้านต่างอำเภอไปเจอกันที่งานบุญงานบวชงานกาชาดหรือแม้กระทั่งแบบพวกงานประจำปีก็ตีกันได้แต่ว่าครั้งนี้สวนสาธารณะที่เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่พวกเยาวชนมาตีกันเหมือนกันค่ะ
อืม ครับ
ทั้งปืนอีกก็อยากจะให้ตำรวจเพิ่มช่วงเวลาในการกวดขันหน่อยเพราะว่าพอตำรวจมาไอเด็กพวกนี้มันก็สลายตัวค่ะ
อืม
โอ้ยน่ากลัวจริงๆ
โอ้โฮ
อ่ะเดี๋ยวสลับอารมณ์นิดนึงคุณผู้ชมชวนไปเที่ยวที่วัดทับกระดานในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยค่ะช่วงนี้เขามีงานรำลึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะครบรอบ
ครับ
32 ปี เมื่อวานนี้งานเขาจัดเป็นวันแรกนะคะน้องเพชรลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเดินทางไปร่วมงานด้วยค่ะที่วัดทับกระดานในพื้นที่ของตำบลบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีนะคะมีการจัดงานรำลึก 32 ปีการจากไปของราชินีลูกทุ่งอย่างแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะซึ่งจะจัดขึ้น
คนไปขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะทำบุญหรือว่าจะเอาไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อะไรก็ได้เลยค่ะ
ค่ะเช็คดวงกันแล้วขอพักแป๊บหนึ่งค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ากุญแจดอกหนึ่งที่โยนลงมาจากชั้นบนของคอนโดแล้วไปโดนรถเขาอะจนรถเขาบุบหลังจากนั้นยกพวกไปรุมกระทืบเขาอีก
อืม ครับ
อุ้ย
ล่าสุดเจอตัวแล้วนะคะคอตกเข้ามาเลย
ผิดเต็มๆคือพวกหนูยอมรับในส่วนหนึ่งที่ไปทำร้ายพี่อันเนี้ยคือพวกหนูยอมรับกันแล้ว
ดึงราคา ถูกจริงต้องดึงราคา
สมาชิกบิ๊กพอยต์ซื้อแอนลีนแอนมัมครบ 500 บาท รับส่วนลดทันที 50 บาท ซื้อครบ 700 บาท และซื้อแอนลีนราคา 312 บาท ซื้อโรลิโอครบ 599 บาท รับส่วนลดทันที 30 บาท ถึง 12 มิถุนายนนี้ผนึกกำลังถูกจริงที่บิ๊กซี
แดดแรงก็ไม่กลัว
อยากออกไปสนุกข้างนอก แต่ไม่อยากทากันแดดเหนียวเหนอะหนะไม่ต้องกังวลแล้ว สูตรใหม่วาสลินกลูต้าไฮยา SPF 50 ผสานพลังกลูต้าไฮยาท้าลองเซรั่มกันแดดแตกตัวเป็นน้ำ เพื่อผิว glow ดูกระจ่างใสขั้นสุด ใหม่วาสลิน
ใหม่ Roller Coaster Corn ขนมกลิ่นข้าวโพดย่างทรงแท่ง อร่อยโพดโพด
เวลารถชน ถ้ามีรู้ใจประกันภัย ความหงุดหงิดของคุณจะเล็กมาก
สวัสดีครับ เล่นมือถือปะเนี่ย เล็กจริงด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ไปถ่ายรถตัวเอง
เพราะคุณรู้
ผมบอกก่อนนะผมไม่ผิด
ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไป เหลือไว้แต่ใบเคลม และ รถทดแทน รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสาน 3 ส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน พิเศษ 29 บาท มีขายแล้วที่ร้านติดดาว อุ๊ย ผิวคล้ำหมอง โดนอะไรมาเนี่ย
ไม่โดน ที่หมองเพราะยังไม่โดน
ใหม่ซิตรา AHA สกัด 100%พร้อมสารสกัดไข่มุกคอลลาเจน บอกลาผิวหมอง boost ผิวดูใส พร้อมช่วยกันแดด
ผิวดูใสฉ่ำ
ต้องโดน
ใหม่ซิตรา
ชมเสริมโภชนาการด้วยเอนฟาสูตรที่ใช่ เพราะเด็กแต่ละคนชอบต่างกันเอนฟาโกรเอนฟินิทัสที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน เลือกเอนฟาสูตรที่ใช่
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตแอคทีฟผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรโสมสกัด มีสารสกัดจากใบแปะก๊วย และวิตามิน B12 เฮโมวิตแอคทีฟวันละเม็ด
ดิวเบอรี่ fruit pie เคลือบครีมกลิ่นผลไม้ สอดไส้แยม เนื้อเค้กนุ่ม อร่อยแบบ double ดิวเบอรี่ fruit pie จุดดำดื้อแก้ยาก จัดการด้วยนีเวียซูเปอร์เทนอัดแน่นด้วยซูเปอร์วิตามิน 100 เท่า และไนอาซินาไมด์ช่วยลดจุดดำดื้อถึงต้นตอใน 7 วัน 100% รู้สึกช่วยลดจุดดำดื้อ ผิวจะใส glow กว่าที่เคยนีเวีย is for skin
6:43 นาทีนะครับกลับมาช่วงนี้ฝากเตือนคนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านตามลำพังกันหน่อยลูกหลานต้องบอกคุณพ่อคุณแม่หรือว่าปู่ย่าตายายให้ดีนะครับมิจฉาชีพชอบมาหลอกลวงแล้วบางทีเนี่ยคนเฒ่าคนแก่ ไม่ทันกลเม็ดของพวกมัน
อุ๊ย อย่าว่าแต่คนเฒ่าคนแก่เลยพี่บอลบางทีพี่กิ้งฟังยังเคลิ้มเลย
จริง
แต่ครั้งนี้มันมาเป็นตัวเลยพี่กิ้งมันไม่ได้โทรศัพท์มานะฮะมาถึงบ้านเนี่ยทำทีขอไปเช็คค่าไฟครับ
อ่ะ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เดินเข้าบ้านไปอาศัยจังหวะทีเผลอฉกทองคุณตาคุณยายไป3 บาทด้วยกันงานนี้ต้องออกมาสาปแช่งกันเลยว่าให้เอามาคืนเพราะถ้าไม่เอามาคืนระวังจะไม่ตายดีครับ
อุ๊ย
ด่วน
แก่อยู่คนเดียวนะ อยู่บ้านอยู่ช่องต้องคอยเตือนเอาไว้เนี่ยแล้วเป็นแบบนี้น้ำใจที่เราเคยมีให้ว่าโอ้
ระแวงและทีนี้
ใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นมิตรหรือว่ามิจฉาชีพนะคะคุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้ไม่รู้ว่าอ้างหรือเปล่าค่ะเพราะว่าพ่อหนุ่มคนนี้เขาอ้างว่าเขาโดนมิจฉาชีพหลอกมาเหมือนกันก็เลยจำเป็นต้องมาฉกทองที่ร้านทองค่ะ
ครับ
เดียวเองเลยนะคะเดี๋ยวจากเรื่องของขโมยมาดูเรื่องราวของความสัมพันธ์ผัวเมียคู่นี้กันหน่อยเป็นผัวเมียกันวันดีคืนดีก็ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันให้ชาวบ้านเขาเห็นไงทะเลาะแล้วก็หยุมหัวกันทีนี้ชาวบ้านเขาเห็นเขาทนไม่ได้เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุหน่อยไปดูคลิปนาทีตอนที่ตำรวจมาถึงเขาพูดกันว่ายังไงบ้างค่ะ
ผมก็ยอมทุกอย่าง
แฟนทำไมเรา
ผมก็ยอมให้เขาทุกอย่างผมไปทำงานตลาดไทยอีสานทีนี้เขาบอกว่าผมมีแฟนคนนั้นบอกว่าเจ๊เป็นอันนี้กับผมผมก็อ้าวให้ผมทำไง
แต่เรามี เรามีหลักฐานไหมว่า
ผมก็เลยเลิกออกมา
เดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวน้อง